นี่วิธีผูกเงื่อนพิรอด เราสอดเชือกเข้าไปแบบนี้ อืม
ได้แล้วค่ะ
อืม
โอ๊ยทำไมมันยากจังเลยครับปู่ผมทำไม่ได้ตั้งแต่เทอมที่แล้วและไอ้วิชาลูกเสือเนี่ยเรียนกันไปทำไมอ่ะผมยังไม่เข้าใจเลย
วิชาลูกเสือน่ะเขาให้เรียนไว้เสริมประสบการณ์ชีวิต ทำให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้และเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่นได้ด้วย แต่ที่มาที่ไปของลูกเสือ ปู่จำได้ไม่ค่อยแม่น จำได้แต่รัชกาลที่หกทรงเป็นผู้ก่อตั้ง เดี๋ยวปู่ลองเข้าไปหาดูหนังสือในบ้านก่อนนะ
อะไรจะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ฉันอยากรู้นี่ว่ามีลูกเสือครั้งแรกเป็นยังไงไหนไม่อยากไปก็อยู่ที่นี่นะปากกาขนนกตื่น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 
โอ้ยตายแล้วโอ้ยหมดกัน โอ้ย
อืม
โอ้ยแย่เลย
เฮ้ย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เลิกดีแต่หัววันเลยเนี่ย
โชคดีนะครับ
โรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย สมัยรัชกาลที่ หก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ
พี่คะหนูขอถามหน่อยสิคะทำไมพี่ถึงมาเป็นลูกเสือล่ะคะ
ใช่ครับไหนจะต้องมาแต่งชุดแบบนี้อีกเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
ในหลวงท่านตั้งคณะลูกเสือขึ้นมาก็เพื่อสอนว่าเยาวชนอย่างเราถ้าเรียนอย่างเดียวก็จะเป็นแค่หนังสือเดินได้นะ ต้องออกนอกห้องเรียนบ้างไปเจอประสบการณ์ต่างๆบ้างแบบนี้
อืมแบบนั้นมันก็ฟังสนุกดีหรอกครับ แต่ไอ้ที่ต้องเดินทางไกลต้องเรียนผูกเงื่อนอะไรพวกเนี้ยผมไม่เข้าใจ
มันก็ต้องฝึกวินัย รู้จักอดทนแล้วก็เสียสละด้วย และวิชาลูกเสือก็อย่างที่น้องๆเห็นเมื่อกี้แหละ ว่ามันสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ถึงเราจะเป็นแค่เด็กก็ตามอ่ะ แล้วนี่รู้ไหมว่าสยามของเราเป็นชาติร่วมก่อตั้งสมัชชาลูกเสือโลกด้วยนะ เอาละเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ฮะ
เจอแล้วอีกเหตุผลที่ในหลวงรัชกาลที่หกทรงตั้งกองลูกเสือก็เพราะแต่ก่อนนะผู้คนไม่ค่อยเข้าใจคำว่าชาติกันหรอกเมื่อไม่รู้จักแล้วจะสอนให้รักชาติได้ยังไง ท่านจึงเริ่มที่จะสอนให้คนรักและเสียสละให้หมู่คณะของตัวเองก่อนแล้วค่อยๆขยายมาเป็นการรักและเสียสละเพื่อประเทศชาติในที่สุดยังไงล่ะ
อืม
รู้อะไรไหมเมื่อเราผูกเงื่อนได้อย่างถูกวิธี ก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายถึงขนาดชักลากรถบรรทุกคันใหญ่ๆ หรือเรือลำโตๆได้ ก็เหมือนผูกความรักความสามัคคีย่อมจะทำให้เกิดพลังอันแน่นแฟ้นกลมเกลียวในบ้านเมืองแต่ถ้าผูกผิดวิธีก็พันกันยุ่งเหยิงจนเกิดอันตรายได้
ที่ในหลวงรัชกาลที่หกก่อตั้งลูกเสือขึ้นมา ก็เพราะต้องการให้เยาวชนของไทยสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนอกห้องเรียน มีวินัยอดทนและรู้จักเสียสละ โดยมีจุดร่วมคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติในอนาคต